สวัสดีวันหิมะค่ะ วันนี้วันเด็ก เบลเยียมขาวไปหมดเลยนะคะ วันนี้ตัวออกมาเดินเล่น กลับบ้านก็ต่อเมื่อแบตหมดนะคะวันนี้ ในหมู่บ้านนะคะ ขาวไปหมดเลย เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายรูปที่โบสถ์นิดหน่อย มุ่งหน้าไปนะคะ ที่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 420 เมตรนะคะ แต่ว่าบนป่าที่ตุ๊กไปเที่ยวบ่อยๆนะจะสูงประมาณ 450 โชคดีที่ว่าวันนี้มันตกเสาร์อาทิตย์นะคะ คนก็ไม่ต้องขับรถไปทำงาน นี้เป็นข้างทางนะคะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดในเพจ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นเนินนะคะ ถ้าปั่นจักรยานก็หอบ เดี๋ยวตุ๊กจะไปซอยนี้ ซอยซ้ายมือนะคะ จะไปถ่ายรูปโบสถ์ไม่ได้ผ้าพันคอมานะคะ เพราะคิดว่าตัวนี้ก็เอาอยู่ละ ถ้าเราเดินมากๆเราก็จะเหงื่อออกนะคะ มีน้องม้านะคะตรงนั้น มาถ่ายรูปมุมนี้นะคะ มือสั่นๆขณะนี้เวลาเที่ยงนะคะ นี่บ้านหลังใหม่ สงสัยเขาเป็นแบบบ้านประกอบแน่ๆเลย เอาฝาแต่ละฝามาชนกัน ตุ๊กชอบสวนตรงนี้รั้วสีม่วง โอ้ยหมาตัวไหนมาฉี่ไว้แล้ววะ ตรงนี้มีน้ำไหล สงสัยหิมะละลายค่ะ ร่องน้ำมันตันอะจริงๆแล้วมันจะมีร่องน้ำนะคะ แต่ร่องน้ำมันตันเนาะ หิมะไม่ละลาย ไปต่อนะคะ รู้สึกดีใจที่หิมะมันตกวันนี้นะคะ ตกแบบเยอะๆ เพราะว่าจะกลับไทยอีก2 อาทิตย์ ก็แอบคิดว่าอุ๊ยถ้าเราไม่ได้เล่นหิมะปีนี้เราจะเสียใจอะ่ะ แต่ว่าหิมะก็ตกมาให้เราได้เล่นก่อนที่จะกลับเมืองไทยนะคะ เดินไปต่อค่ะ ไม่รู้จะไปต่อได้ไกลแค่ไหน โอ้ย จะไปได้ไหมล่ะทางนี้ ตุ๊กตั้งใจว่าจะเดินไปเส้นนี้ จะเดินไปเส้นนี้ นั่นคือทางน้ำที่หิมะละลายนะคะ นั่นน่ะ ร่องน้ำขาวไปหมดเลยค่ะ อยากให้คนที่เมืองไทยได้สัมผัสหิมะนะคะ มันเป็นฝันวัยเด็กเนาะ แล้ววันนี้ก็วันเด็กด้วย 2-3 ปีแล้วนะคะ ที่หิมะตกมาช่วงวันเด็ก มีเสียงรถ มีเสียงรถแทรกเตอร์มา เราจะต้องหลบมะ ก็จะต้องหลบนะ <laughs> มีคนมาวนรถตรงนี้ด้วย เดี๋ยวตุ๊กตั้งใจจะเดินไปนะคะ แต่หลบรถก่อน <laughs> รถแทรกเตอร์เล็ก รถแทรกเตอร์เล็กมาเล่นหิมะ เขาพาลูกเขาไปเล่นหิมะนะคะ โอ้ น่ารัก น่ารักมาก โอเค เราก็จะไป รู้สึกสวย หิมะมันสว่างเนาะ มันเหมือนเรามีไฟส่องหน้าเราตลอดเวลาค่ะ หน้าเราก็จะใส เป๊ะเวอร์ <laughs> เป็นคนร่ำรวยและขี้อวดนะคะ Mon petit plaisir จริงๆแล้วมันก็ตกเหมือน 10 ปีที่แล้ว ที่ตุ๊กมาเบลเยียมนะ 10 กว่าปีที่แล้วอะตกหนักๆแบบนี้เลย หิมะแรกที่ตุ๊กเจอก็คือหิมะที่ตกในวันก่อนวันแต่งงานนะคะ คุณจะเห็นนะว่า มันก็จะเป็นม่านแบบนี้
No. No, allez.
อ่ะไปไหนล่ะ มีเข้ากล้องเลย นี่นี่นี่คือมันสวยเนาะ แดงแล้วนะคะ มือนี้ถอดบ่อย แดงแล้วนะคะ ไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ย Love you นี่คืออาหารนะคะ โปรตีนบาร์ ปกติไม่กินนะ แต่ว่าเราต้องการพลังงาน ตอนนี้มือถือชาร์จแบตอยู่ โปรตีนบาร์นะคะ เริ่มเดินออกนอกเส้นทางแล้วค่ะ เริ่มหนาวอะ เริ่มหนาวขาแล้ว หนาวที่เท้าแล้วนะคะ นั่นนะคะ นั่นคือต้นคริสต์มาสนะคะ ที่เขาปลูกไว้ และเขาล้อมรั้วด้วยนะคะ กลัวมีคนขโมย มันก็จะเป็นต้นคริสต์มาสที่เขาจะมาตัด ขายช่วงคริสต์มาสนะคะ ล้อมรั้วไว้เข้าไปไม่ได้ กันขโมยนะคะ สวยมากเลย ไปต่อ อุ้ย <laughs> ดิฉันเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ ดิฉันยังได้ไม่ ถึงครึ่งทางเลย เดี๋ยว กินน้ำแป๊บหนึ่ง จำเป็นต้องกินไหมน้ำ จำเป็นนะคะ คอแห้ง ปิกนิก เราจะต้มมาม่ามาด้วยเนาะ กินเยอะปวดฉี่ พอ เปล่า มือก็ใช้ไม่ได้นะ โอ๊ยเหนื่อย ตกจากฟ้าหรือตกจากต้นไม้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ล้อเลียน ล้อเลียนผู้ใหญ่ ความหนาวนั้นไม่ต้องบรรยายเลยค่ะ โอ้ ตรงนี้เป็นโล่งๆ นะคะ ไม่มี เหนื่อย คิ้วหรือผม อ๋อ ผม ถึงว่าทำไมนึกว่าตัวเองเขียนคิ้วตกจัง <sighs> ไปต่อค่ะ หิมะเริ่มตกละ หิมะตกแล้วนะคะเนี่ย กลับบ้านจริงๆจังๆ คิดถึงตอนนั้นนะ มากับดาเนีย มากับดาเนียแล้วหิมะตกแบบว่า เขาเรียกว่าฟลากงนะ อันนี้มันยังเล็กๆ ก้อนใหญ่ ใหญ่กว่านี้ค่ะ รีบเดินกันกลับบ้าน เฮ้ย มันมีเส้นทางวะเนี่ย ตอนไปเหมือนไก่บิน อ๋อ หิมะตก หิมะตกค่ะคุณ ก็ไม่ไกลจากบ้านนะ คุมหนึ่ง คุมสอง ตรงนั้นมีถนนหรือเปล่า <laughs> ไปให้สุดหยุดที่กลับบ้าน หิมะตกค่ะ ได้กลับบ้านละ เหนื่อย ดิฉันเหนื่อย หิมะตก ตายละ ถนนอยู่ใกล้ๆไม่เป็นไร อัดคลิปเดินเป็นเพื่อน จะไม่ตัดเลยนะวิดีโอเนี้ย อ๋อ ตรงนั้นจริงๆด้วยค่ะ เดินไป โอ้โน่ สูงกว่าที่คิด สูงกว่าที่คิด แต่ก็ไม่สูงมาก สังเกตถนนเราต้องสังเกตที่เสาไฟนะคะ โอ้ก็สูงอยู่นะนี่ หิมะยังตกอยู่ แต่ก็เดินง่ายขึ้นนะ อ๋อมีหมามา เจ้าของเธออยู่ไหนอ่ะ เธออย่ามาวิ่งใส่ฉันนะ Bonjour มาผิด Bonjour มีเพื่อนเขายังช่วยหน่อย เป็นไงโรแมนติกไหม โอ้ฉันก็เดินสูงอยู่นะเนี่ย ลืมดูบ้านเลขที่53บ้านเลขที่53แต่มันเป็นฝั่งคี่นะคะ มันไม่ใช่ฝั่งคู่ บ้านตุ๊กฝั่งคู่44คุณว่าเราเดินทางไหนเราควรจะเดินทางขวา เราควรจะเดินทางขวา เพราะว่าเขาขับรถทางขวาเราต้องเดินทางขวา จะเทน้ำทิ้งดีไหมในกระเป๋าเนี่ย <laughs> ตอนไปเหมือนไก่บิน ตอนมาเหมือนหากิน ขาวไปหมดแล้วค่ะ แต่ก็ไม่หนาวมากนะคะหนาวเฉพาะมือกับเท้านะคะ นอกนั้นไม่หนาว หัวคอไม่หนาวเพราะว่า มันเก็บดี ใส่เสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นดีนะคะ1ชิ้นนะคะ ชุดนี้ไอ้สีชมพูเนี่ย ใส่ได้เฉพาะหน้าหนาวนะคะหิมะตก นอกนั้นใส่ ร้อนมากใส่ในบ้านก็ไม่ได้ นะ เพื่อน เอ้ <laughs> เตะตัว โรแมนติกไหม เพิ่มการปกป้องก่อน อู้ หนักขึ้นนุ้ย หนักขึ้นอ่ะ ฉันควรจะหลบไหม เดี๋ยวไปหลบบ้านใครนะ วิ่ง มือถือจะไม่เป็นไรนะ45โอ้คุณพระ เดี๋ยวไปไลฟ์ในเพจดีกว่า มือเย็นแล้ว ถ้ากินแล้วจะติดไหม ลืมเอาน้ำแดงมา มันน่าจะกินได้แหละมันน่าจะสะอาดแหละ น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสดีๆนี่เอง